ตอนนี้เราก็ไปเก็บสตรอเบอรี่กันต่อนะคะ
ปู่ไม่ได้บอก
ตอนนี้เชฟกับเพื่อนของไก่แล้วก็สามีของเพื่อนของไก่ก็เดินนำหน้าไปละ
สวยค่ะหันหน้ามาเลยวันนี้สวย
จะเก็บไปแล้วค่ะ
คริสเกิล
บรรยากาศดีมากๆเพื่อนๆแต่เสียอย่างนะอากาศร้อน5
น้องเอิญ
โมงเย็นแล้วจะ6 โมงได้อากาศยังร้อนเลย
ที่ว่าเขาเปิดอ่ะที่เขาเปิดอย่างนี้คือให้เก็บ แต่
หน้าเราจะเป็นฝ้าไหมเนี่ยแต่ไม่เป็นไร 50% กันแดดมาละ เชฟ dance หน่อย dancing หน่อยเร็ว เนี่ย dancing หน่อย dancing
เอาอาจารย์ไปตรงนั้น
เนี่ยค่ะ มีความสุขกันมากๆเลยกับเพื่อนๆนะเมื่อกี้ก็กินกันเสร็จละ แล้วก็ตอนนี้ก็มาเก็บสตรอเบอรี่กันต่อ
Mami.
ไม่มี <laughs> ไม่มีอันนี้มันฟักทองนี่นะ อันนี้มันไม่ใช่หนามตาเหรอ อ๋อ
น้องไก่
Was hier?
หา ไม่รู้จักซุกินี่คืออะไรไม่รู้จัก
ซูกินี่ก็คือไอ้ที่ บวบฝรั่ง บวบฝรั่ง
อ๋อเหรอ
แต่พี่พูดว่าสุขี้นี่อย่าขี้นั่นนะขี้นี่
ขโมยได้ป่ะได้นะ <laughs> ขโมย
อะไรเรื่องดีๆได้มั่งเนี่ย สมองอะคิดเรื่องดีๆได้บ้าง
อะไรที่โคตรหมามุ้ยเนี่ยไปที่ไหนทำไมมันมีหมามุ้ยอ่ะนะ
เดือดร้อนอะไรมันก็อย่าไปแตะมันสิ
เกลียดมากเลยหมามุ้ยไก่อ่ะ
แต่ไอ้ มีคนเขากินนะ
ไม่ที่เยอรมันเขากินหมามุ้ย
มันมีร่มอยู่
Es ist natürlich im... Ach, nochmal. Die Neue hat gesagt, du fährst mit mir nach Welzering von da. Ich kann dir eh sagen, du fährst vorher mir nach und dann kann ich dir
เชฟมีความสุขละวันนี้ได้คู่ ได้
ด้านนี้
อะไรได้คู่คุย
Nach Welzern nach rechts. Aber ich zeig's dir. Okay. Hast du ein Navigationssystem?
ให้ Google Map เปิดเขารู้อยู่
เราก็หาเนาะเพื่อนๆเนาะแต่ตอนแรกก็ขอกินก่อนนะเขาไม่ฉีดยาหรอกเนาะ แบบว่าแบบมันอ่วมมากเลยอะอ่วมอ่วมอ่วม
มันฉ่ำ
มันฉ่ำ
นู่นหนูทางนู้นอ่ะทางนู้นทางริมนู้นอ่ะลูกเท่าฝ่ามือ
มันฉ่ำมากเลยอะ
นี่แสดงว่าเรามาเลย
ลูกมันจะฉ่ำแล้ว หวานมากเลยอะ
น้องไก่ตรงเนี้ยน้อยๆน้องไก่
หวานหวาน หวานหวานวันนี้วันนั้นที่ไก่ไปเก็บอะมันไม่หวานขนาดนี้อะ
อันนี้มันบีโอค่ะ
หวานเละหมดแล้วอะพี่น้อย
อย่าไปเก็บสิลูกขนาดนั้น
ไม่จะเก็บกินก่อนไงให้อิ่มก่อน
โอ้ยเธอจะกินถึง5 ลูกไหมคนอื่นจะหัวเราะ
กินลูกอ่วมๆ
แกะดูหน่อยนะเวลากินน่ะ I think better you put him here better.
เนี่ยเพื่อนๆนะคะเนี่ย
พูดแกมาโอเค
มันเป็นลูกแต่ว่ามันมีคนเก็บแล้ว เสียลมมากเลย ตั้งนานแล้วเชฟเขาลืมกดวิดีโอ
น้องไก่คนนี้ดีใจมากกว่านี้กูมีเพื่อนเว้ย
เซ็งมากเลยอ่ะเพื่อนๆดูซิลูก ลูกโอเคเลยค่ะเพื่อนๆแต่ว่าจะกินก่อน
โมโหไง
เดี๋ยวตดกันนะโอ้โห
อย่าออกวิดีโอนะตอนสดเนี่ย
ทำเนี่ยมาดูนี่เพื่อนๆเนี่ย ตดกันนะ แดงมากเลย
Oh my god. มันไม่ค่อยมีลูกแบนแล้วอ่ะ
อ่ะเนี่ยค่ะอย่างนี้แล้วลูกแดงมากเลย แบบว่าพี่เขาบอกว่าถ้าเก็บอ่ะถ้าเก็บลูกที่แบบ พี่น้อยลูกแบบนี้เหรอ พี่น้อย
อย่าเอาลูกงอมมาก เอาให้มันมีขาวนิดนึงเพราะมันสุกไวมากมันร้อน
โอเคเนี่ย ลูกแบบนี้เพื่อนๆเยอะมากเลยโอ้โห
Mhm.
หล่น หมดแล้ว
Oh mein Gott.
อือฮึ โหสวยมากเลย คัน
Mhm. Oh ja. Mhm.
ลูกใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ลูกเบลเลอร์เลย โอเค ต้องแกวกดู โอ้โหเยอะมากเนาะ เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ
Nee.
โอเค
Ja, ja.
Schau nach.
Kannst du die meisten essen und dann gehst du vorbei.
อือฮึ มันจะมีคนมาหาเยอะแล้วเพื่อนมีคนมาแกวกเยอะเลยเนาะ เนี่ย มีคนมาแกวก ถ่ายตั้งนานเลยอ่ะพอดีเชฟลืมกดวิดีโอพูดซะจน เจอลูกใหญ่มากๆโห พี่น้อย ขนาดนี้เอาได้เหรอ
โอ้ยเกินไป
เอาไม่ได้แบบนี้
ได้แต่ว่าก็สุกอยู่ดีแหละ
เอา
แต่ว่ามันก็ให้มันแดงนิดนึงเนี่ยน้องไก่นี่ให้ตูดมันเหลือแค่นี้
โอเคอ่ะ
แต่ระวังดูดีๆนะเพราะว่าบางลูกมันเน่า
อือฮึ
มาเยอะแล้วมันเน่า ไก่เหรอหรือทอมมี่
ลูกใหญ่มากๆเลย ทำคลิปรอบนี้ไม่สนุกเลยอ่ะมัวแต่คุยกับเพื่อน
น้องแอนรำไม่ดีหมูไม่กินซะแล้วบอกทำคลิปงวดนี้ไม่สนุกเลยมาคุยกับเพื่อนบอกรำไม่ดีหมูไม่กินซะแล้ว
คุยกับเพื่อนมีความสุขกว่า
Ja.
วิดีโอเนี่ย ลูกใหญ่นะแบบนี้ลูกใหญ่ละเอาเชฟปะ
หมดความตื่นเต้นอาจารย์ช่วงนี้เขากำลังรอจะไปนู่นไง
ไก่เหรอ
Mhm.
กินพรุ่งนี้
พี่ไก่พรุ่งนี้จะไปไหนน่ะ
เลือกเอาดิไปไหนไม่ถูก อย่าไปเลยบ้านเขาอะ ไปแต่เอาแต่ไปเที่ยวแต่พวกเราอะพี่ โอ้โหตรงนี้เยอะมากเลยเชฟมาดูเร็ว มาดูเร็ว เนี่ย เยอะมากๆเลยเพื่อนๆเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยดูเลย
Mhm.
สุ่มดูเนี่ย
Oh ja, ja, ja.
นะเยอะมากเลย
Oh, gut.
สวย ลูกมันสวยมากเลยเพื่อนๆ
คนที่พี่บอกเขาเปล่า คือเอารับน้องไปยากอะ
ลูกใหญ่นะ กิน เนี่ยลูกมันก็โอเคอยู่นะแต่ว่ามันไม่ค่อยมีลูกใหญ่แล้ว อือฮึ เพราะว่ามันมีคนมาเก็บเยอะเลยค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ
นางก็ถามว่าพี่ไก่เกิดเป็นเดือนอะไรอายุเท่าไหร่
ใครอ่ะ
บอกคุยไม่ได้คุยกันเลยมึงนี่สารแนจริงเลยนะเนี่ย
แล้วมันรู้เลยว่าทอมมี่อายุเท่าไหร่
น่าจะคุยกันแล้วไอ้นี่มันถามเลยแหละ
อือฮึ
สามีน้องแอนมันอยู่ ข่าวสดมันที่โซนนี่ใช่
ไม่
CNN
ไอทีวีเปล่าบ้านเราอ่ะ
ไม่รุ่นนี้ต้อง CNN อ่ะ
เขาพูด
เย้พระเจ้า ไปให้ผัวถ่ายตรงนั้นเลย
พระเจ้าจอร์จ
ต้องแหวกต้องแหวก
Oh,
มาอะไรกันเนี่ย
oh.
เอาวิดีโอออกก่อนเดี๋ยว
มันโดนฝนเนาะไก่
เอาเหรอ ไม่ใช่แกวกและงูถลกใส่นะ
โอ้ยแต่ประเทศไทยก็ไม่กล้าแหวกหรอก มาโฉกฉันสิฉันจะแอนรับ ฝันไม่ฝันเห็นงูก็ให้งูฉกกินด้วย ว้าวเจ็บข้าวพูด น้องแอน ตอนที่ว่าพี่เห็นคนเจ็บเจ็บ แต่ว่า ก็ร้อนเฉพาะปากนะ ใครตัวจริงก็ไม่เล่นด้วยนะ เราเล่นเฉพาะเพื่อนที่เราเล่นเนี่ยพวกที่ก็ไม่เล่นนะ
คัน
Nix, ne?
คัน
Mhm.
ต้องฝั่งโน้นน่ะเลยนะ
สองขาด้วย กันเนาะ ไอ้ลูกจะลือเขียว แป๊บเดียวอ่ะ สองสีแล้ว เราสีไม่ใช่เป็นสีขาวนะ มีของเนียนหล่อสุดโชว์แบบปั้มสวยงามเลย
โอ้ย คันขา มีนะ
ต้องแหวกมาไก่ต้องแหวก
แหวกหาใช่ไหม
แหวกหอหาหออะไรเจอจิมิอะไรนะ อะไรนะไอ้หนังของไอ้โคดานนท์น่ะ แหวกหออะไรคิมิอะไรของมันน่ะ
กินก่อนนะ
ดูหนังไทยอ่ะ
เหมือนกันเลยไม่ชอบดูหนังไทย
หนังฝรั่งใหญ่ๆไม่เอาเลย พี่ไม่ชอบดูหนังไทยเหมือนกันพี่ชอบดูหนังเอวี
ชอบดูหนังโบราณโบราณอ่ะ การต่อสู้นักรบโบราณอะไรเงี้ย
ใช่ชอบดูหนังนั่นแหละใช่ใช่พีเรียดใช่ไหม แต่ว่าต้องเป็นหนังฝรั่งพีเรียดนะไม่ใช่หนังไทยพีเรียด หนังไทยพีเรียดมันเศร้าไปไม่น่ากลัวเกิน
อิ่มอ่ะ
ตายจากกันบ่อยเบื่อ
ได้แต่ลูกเล็กๆอ่ะ
เดี๋ยวพี่ให้ลูกใหญ่นี่มาเอา พี่ให้เนี่ย อุ้ยแล้วมันเน่าเยอะจังว่ะป๋า นี่จะลูกเน่าอ่ะ ไม่ถ้าไปเดี๋ยวพี่ได้ทำเค้กไปให้
แล้วก็พอกินแล้วสายพุงเนี่ยมันอยู่ตามในพุงนี่แหละทำไมมันตดบ่อยจังอ่ะตดออกสื่อก่อนนะ
อย่าบอกนะว่าสามีเธอถ่ายไปเธอพูดไปเนี่ยกินปลาร้าหรือเปล่า ไม่หรอก
ไม่ไก่นี่ใส่เสียงนี่แหละกินอะไรออกไปถ้าไม่ละระบาย
ท้องเขาไม่ดีท้องเขาแบบ คิดดูอะไรเอ๊ะไม่ออกต้องดีท็อกอ่ะ แล้วออกเหมือนจะตายอ่ะออกเหมือนจะตายอ่ะ พี่อ่ะออกยังกระระเบิดปรมาณูอ่ะ เผ็ดหน่อยอ่ะรับรอง
กินให้อิ่มก่อนนะ
โอ้ ยดูแหวกมาสิ
แล้วค่อยเก็บ
ว่างานน่ะฮอลแลนด์น่ะเขาบอกว่าเขามาเก็บที่ฝั่งเยอรมนีนะ เขาบอกที่ฮอลแลนด์ไม่มี ทำไมที่ฮอลแลนด์ไม่มีวะงง มันอาจจะต่ำไปไหม
นะ
ฮอลแลนด์เป็นพื้นที่น้ำเยอะ พื้นที่ที่เขาอยู่ไม่มีหรือเปล่า
นะ
พื้นที่ที่เขาอยู่ใกล้เยอรมันหรือเปล่า
เขาน่าจะอยู่อัมสเตอร์ดัมนะ อัมสเตอร์ดัมมันอยู่เลย
นะ
เลิบเลยเด้อ
มาดามจบเลย
มาดาม
ชีวิต
หมาดาม
จบเลย หมาดำจบเลยหมาดำ
โอ้ยพี่ไก่ อย่าเลยนะกำลังถ่ายคลิปอยู่
ทำไมอ่ะ
ทันไปอีกแล้ว
ตูดใหญ่เหรอ
ฮัลโหล
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ทอมมี่เธอถ่ายฉันทำไม Ich bin sehr dick, ich möchte nicht filmen, okay?
Hm.
Ich bin sehr dick, schau. Sehr groß.
Nein, war.
แต่ว่าลูกเล็กอร่อยนะ
หวาน
หวานหวาน
ลูกเล็กจะหวานมาก
โอ้ยถ้าพี่มาเดือนที่แล้วนะลูกใหญ่นี่แหละโคตรหวานอ่ะ
ปีหน้ามาพฤษภาสิ
ใช่ไปเดือนพฤษภาอาจารย์พามา
เนี่ยลูกเล็กแบบนี้จะหวานมากเลย
มันแตกแล้วนะแอนเพราะว่าฝนมันโดนฝนบ่อย
ใช่2-3 วันอะฝน
ยัดปากอย่างเดียวเลย
เฮ้ย พูดออกสื่อเนี่ยนะยัดปากอ่ะบ้าเหรอไม่สุภาพ ฉันอาจารย์แม่นะอาจารย์ป้า
ใหญ่ที่สุดในรอบปี
อาจารย์ป้ารับไม่ได้นะคะคำว่ายัดเข้าปากอ่ะ อาจารย์ป้ารับไม่ได้เพราะว่าที่วางอ่ะวางเพชรอ่ะ สอนมาดี รู้จักว่าวางเพชรเวทพังไงเวท
ได้เยอะแล้วเนี่ยวันนี้ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
รู้จักเวทป่ะ
อ่ะ
เวทแปลว่าส้วมอ่ะวางเพชร
ให้เชฟถือไว้
ทุกคนโหอยู่เป็นเพชรเหรอ เวทพังไง แต่ซูส
Na, gut.
Aber Vorsicht, die Raupe.
Na ja.
โปรตีน
ไม่มีแล้วเนาะลูกใหญ่ๆอ่ะ
พี่เดชไม่มีนะ
ตรงไหน
เดี๋ยวพี่ให้น้องไก่นี่โอเคพี่ไม่เอาหรอกเพราะว่า พี่ไม่มีใครกินหนึ่งสอง
อาจารย์ก็แบ่ง
แล้วก็10 ลูก สอง 5 โล
ฮัลโหล
5 โล
สดสดสดร้อนพี่นาคขาพี่นาคขาช่วยนาคด้วย
Sehr viel kaputt. Ja, leider. Oh, leider. Und sehr viel geregnet, oder?
Ja, aber nächste Woche
Ja.
noch oder?
Ja, ja.
Vielleicht dann.
Und da, wir haben
ทำน้ำสตรอเบอรี่
schon zweimal
ปั่นบ้านเราอ่ะโคตรแพงเลยนะ
sehr groß wie da, aber
กินกินกินข้าว กินกันหมด
diese momentan kein mehr.
ก็เหมือนบ้านเราเงาะแหละ
Aber vorher die
เงาะมังคุดเนาะ
ไม้ซื้อไม้
หมดถามหมดแล้ว พอแล้ว
Ich weiß nicht, aber
โลเท่าไหร่เนี่ยเขาที่เนี่ย
nein, hier groß.
โล3 กิโลค่ะ
ถูกมาก ถูกกว่าเยอะเลย
แต่ขึ้นราคานะปีที่แล้ว 2.5
หรอ นี่หวานอ่ะ
ตอนนี้อันนั้นมันบอกไม่สบายใจ
ทางไหนหวานทางนี้เหรอ
เหม็นขี้กระต่ายเยี่ยวกระต่าย
นี่สลัดนะ
Mhm.
ฮะ
Ja.
ไม่ใช่ปูนะ อาจารย์แม่เห็นใครนี่พูดยาวเลยนะ แอนอาจารย์แม่เขานี่แบบนี้เลยนะเห็นใครได้เขาจะยืนคุยอย่างเงี้ย ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ก็ยังคุยอยู่
ตายแก
ฮะ
แกชอบคุยไงค่ะ
Musst aufpassen, dass du keine Bauchschmerzen bekommst.
Ja, ja. Das stimmt.
Ja.
ได้เต็มตะกร้าแล้วเพื่อนๆเนาะตอนนี้เราก็จะเอาไปชั่งดูว่ามันประมาณ กี่บาท
คือไม่ได้แกล้ง
แล้วก็ประมาณกี่กิโลนะคะเพื่อนๆตอนนี้เราก็ไปชั่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ย1 กิโลมันก็ที่ออสเตรียนี่ก็ประมาณ2ยูโร50ใช่ไหม
3 ยูโร
3ยูโรตีว่า3ยูโรนะเพื่อนๆนะ3ยูโรค่ะเพื่อนๆนะ สำหรับคลิปวันนี้ไก่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเนาะ ก็เตรียมตัวจะกลับกันละเพราะว่าตอนนี้เย็นมากละนะคะเพื่อนๆนะบรรยากาศดีมากค่ะแต่แดดก็ยังออกอยู่ค่ะเชฟเซสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
เชฟหน้าดำจังเลย <laughs> สวัสดีค่ะ